สนับสนุนโดยสปาสเปรย์แค่ฉีดก็ผ่อนคลาย สินค้าคุณภาพจากสยามเฮิร์บ เฟอร์นิเจอร์ทีละนิดเฟอร์นิเจอร์ที่คิดมาดีแล้ว จุฬาเฮิร์บจัดการสิวผิวดูใสกันแดดมั่นใจสวยครบสูตร เครื่องสำอางยูสตาร์เครื่องสำอางระดับซุปเปอร์สตาร์ เซเว่นอีเลฟเว่นหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
กลุ่มไรวะเนี่ย
มีไลน์เราได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องงงนะเพื่อนๆ เรื่องแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บสำหรับเรา หาไลน์พวกนายอ่ะ ง่ายกว่าหาเบอร์สาวๆอีก <laughs>
สมกับเป็นแฮกเกอร์ในตำนานเลยว่ะ
รู้จักเราด้วยเหรอ ที่จริงก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> แต่ว่าถ้าอยากได้ข้อสอบออนเน็ตปีหน้า บอกเราได้นะเว้ย แน่นอน ริกกี้ นายอยู่ไหนเนี่ย และที่เราลากทุกคนมาอยู่ในกลุ่มนี้อะนะ ก็เพื่อจะมาทำข้อตกลงกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย และข้อตกลงก็มีอยู่ว่า เราจะไม่จีบผู้หญิงคนเดียวกัน
นึกว่าอะไร
ครับผม ท่านโจมี่ผู้นี้มาที่นี่เพื่อจะหาเมีย100 คนเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า
น่ากลัว
ชิบหาย ไม่รู้แหละ ข้อตกลงเนี่ย เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนนี้เลยละกัน อ่ะ นี่ทุกคน มันเป็นเพจวารสารของทางโรงเรียน เขาเอารูปพวกเราไปลงอ่ะ ก็ลองเข้าไปดูนะ ส่วนไลน์กลุ่มเนี่ย มีอะไรก็คุยกัน ปรึกษากันได้นะเว้ย
So, welcome everybody! I hope you to enjoy in our school, right? <laughs> It's so refreshing to have boy in our school. <laughs> สวัสดีจ้ะ ครูชื่อครูสมศรีนะจ๊ะ ครูขอพูดนิดนึงนะ พวกเธอเนี่ยก็อยู่ม.5 กันแล้ว ถึงเวลาที่พวกเธอจะต้องทำละครกันแล้วนะจ๊ะ ปีนี้เนี่ยก็อย่าแพ้รุ่นพี่ปีอื่นๆล่ะ <laughs> ครูมีข่าวดีจะมาบอก สำหรับปีนี้จะมีโปรดิวเซอร์จากนิวยอร์กมาดูละครของพวกเราด้วยนะจ๊ะ เขาชอบละครเรื่องโรมิโอกับจูเลียตมากๆ ซึ่งครูคิดว่าเราควรที่จะนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นที่พี่เปียโนเขาได้เล่นไว้ เขาแสดงได้ดีมากเลยนะ พวกเธอจำกันได้ไหมจ๊ะ นั่นถือว่าเป็นการแสดงที่ดีที่สุดที่โรงเรียนเราเคยทำละครมาเลยนะ และในปีนี้ น้องสาวของพี่เปียโนจะมาสานต่อบทจูเลียตหรือเปล่าจ๊ะ ไวโอลิน
พร้อมเสมอค่ะครู
แต่ว่าปีนี้เนี่ยคงต้องเล่นเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะ เพราะว่าโปรดิวเซอร์เราเป็นฝรั่ง เธอจะไหวไหมจ๊ะ
My English is better than violin. So I should be the one who play Juliet, not her.
I think the character of Julius is not a bitch like her.
คือ เอาเลยค่ะ ไหนทุกคนลองแปลในสิ่งที่เพื่อนพูดมาหน่อยสิจ้าเมื่อกี้เนี้ย ใครดี อ่ะเธอนั่นแหละ เธอ คนที่หน้าบานๆอ่ะ
ผมเหรอ
เธอนั่นแหละ
จะดีเหรอครับ
แปลได้ไหมเนี่ย งั้นถ้าแปลไม่ได้งั้นก็
คือ
พิมพ์จ้ะ
พิมพ์จะบอกว่า
พิมพ์ เฉยๆ
พิมพ์บอกว่า อยากให้เปิดโอกาสให้กับทักษะภาษาอังกฤษของพิมพ์ เพื่อที่จะได้รับเลือกเป็นจูเลียตครับ ส่วน เธอ
ไวโอลิน
ไวโอลิน แนะนำให้คุณครูเปิด casting นักแสดงครับ เพื่อที่จะได้หา character ที่เหมาะสม จะได้ เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ
วู้ <laughs> เออเก่งจังเลยจ้ะ <laughs> โอเค ทุกคนปรบมือให้เพื่อนจ้ะ เอาละจ้ะทุกคน ครูหิวข้าวแล้วแหละ พวกเราเลิกเรียนได้จ้ะไปทานอาหารกลางวันกันได้แล้วนะ อ่ะและอย่าลืมการบ้านที่ครูสั่งไว้นะ มาส่งกันด้วยล่ะ แล้วอยากลอกกันนะรู้ไหม ตอนนี้เลิกเรียนได้จ้า
ไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวตามไปนะ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ
ไม่ไปกินข้าวเหรอ
ไป เดี๋ยวไปครับ
ไม่ต้องขับก็ได้ เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
ครับ เออ ไม่ดิ โอเค
หึ
เพื่อนกัน แฮกไง
อืม นี่ การโกหกน่ะ มันไม่ดีหรอกนะ
โกหกอะไรอ่ะ
ก็ที่แปลเมื่อกี้ไง
อ๋อ เราว่า แปลตรงๆไปมันจะน่าเกลียดอ่ะ
รู้แล้ว แต่คนอย่างนายเนี่ย ไม่น่าโกหกมั้ง
ก็ บางที โกหกให้คนอื่นสบายใจดีกว่าทำร้ายจิตใจกันหรือเปล่าอ่ะ
โลกสวยเหมือน ชื่อโรงเรียนเลยเนาะ อ่ะ